สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าป้ายสหภาพพม่า Union of Myanmar บอกว่าไปทางซ้ายอีก100 เมตร ก็คือจากตรงนี้ไปก็ถึงพม่าเพียง100 เมตร นั่นแสดงว่าเรากำลังยืนอยู่ตรงคอคอดกระนะครับ นี่เป็นป้ายเดิมของคอคอดกระนะครับ อายุอานามก็รวม 50 ปีแล้วครับทำไว้ตั้งแต่สมัยโน้นนะครับ จนถึงปัจจุบันก็มีการซ่อมบำรุงอยู่ เรื่อยมาเพื่อ ให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาได้แวะถ่ายรูปกันครับ ต่อมาได้มีการก่อสร้าง ผมเรียกไม่ถูกนะครับว่าเป็นป้ายหรือเป็น เพราะว่ามีหลายท่านมองดูแล้วบอกว่าเหมือนสุสาน ก็ว่ากันไปนะครับตามความคิดเห็นแต่ก็มีคำบรรยายว่าเป็นคอคอดกระ กว้าง 50 กิโลเมตร นะครับ แล้วก็บอกว่ามีการดำริมาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนารายณ์ที่จะให้ขุดนะครับ โดยความเห็นส่วนตัวของผมแล้วเท่าที่ค้นคว้าศึกษามาการดำริขุด คลองคอดกระนี้ ก่อนสมัยพระนารายณ์ครับก็คือตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมและพระเจ้าปราสาททองนั่นเอง ข้างหลังป้ายนี้นะครับก็จะเป็นแม่น้ำกระบุรีและประเทศเมียนมา มีหลายท่านบอกว่าการสร้างป้ายนี้มาบังภูมิทัศน์ ที่จะดูแม่น้ำอย่างสิ้นเชิงก็ต้องแล้วแต่มุมมองนะครับ ผมจะพาท่านเดินอ้อมมาหลังป้ายนะครับ เพื่อดูทิวทัศน์ของแม่น้ำกระบุรี และฝั่งประเทศเมียนมา
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ด้านหลังนี้นะครับ เราจะได้เห็นทิวทัศน์ของแม่น้ำกระบุรีเต็มๆซึ่งก็คงจะเป็นความจริงอย่างที่บางท่านกล่าวนะครับ ถ้าไม่สร้างป้ายตรงนี้ ความสวยงามจะมีขนาดไหนนะครับ จะได้มองเห็น ทิวทัศน์ภูมิทัศน์ที่สวยงามภูเขา ครับส่วนโค้งของแม่น้ำ ซึ่งเป็นจุดชมวิวได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็ต้อง แล้วแต่เหตุผลนะครับในการสร้าง ป้ายนี้ขึ้นมาเพื่อบดบังภูมิทัศน์หรือเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว นี่คือส่วนที่แคบที่สุดในแหลมมาลายูนะครับความกว้างประมาณ 50 กิโลเมตรระหว่างชายแดนไทยพม่าฝั่งตะวันตกหรือที่เราเรียกกันว่าคอคอดกระนั่นเองครับคำว่ากระมาจากแม่น้ำกระบุรีนั่นเอง ตอนนี้ผมยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกระบุรีนะครับแถวทิวต้นไม้ฝั่งตรงข้ามนั่นคือประเทศเมียนมานะครับ อาคารรกร้างว่างเปล่าที่เห็นอยู่ตรงนี้จุดประสงค์จะเป็นตลาดนัดชายแดนไทยเมียนมา ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องรออนาคตกันต่อไป